ห้า เช็คลิสต์ทางการเงินที่คุณพ่อคุณแม่ทุกครอบครัวควรจะมี เริ่มสำรวจตัวเองตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อความมั่นคงของตัวคุณและก็ครอบครัวนะคะ ข้อแรกเงินสำรองฉุกเฉิน ควรจะต้องมีอย่างน้อยเลยนะคะ สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่ายในบ้านแต่ละเดือน รวมไปถึงค่าผ่อนบ้านผ่อนรถ ค่ากินค่าอยู่ ซึ่งบางอาชีพเช่นคนที่เป็นฟรีแลนซ์อาจจะต้องมีสูงถึง สิบสอง เดือนเลยค่ะ ข้อที่ สอง กองทุนการศึกษาหรือการลงทุนเพื่ออนาคตของลูก ควรจะวางสัดส่วนเอาไว้ชัดเจนเลยนะคะแล้วก็แยกจากค่าใช้จ่ายประจำการเอาไปลงทุนก็ตามความเสี่ยงที่แต่ละครอบครัวรับได้ บางครอบครัวอาจจะฝากเอาไว้ในเงินฝากออมทรัพย์หรือประจำที่มีดอกเบี้ยสูงหน่อย บางครอบครัวอาจจะเอาไปไว้ในประกันออมทรัพย์หรือหุ้นปันผลที่ค่อนข้างเสถียรเพื่อให้มีผลตอบแทนออกมาทุกปี นอกจากนี้ยังควรที่จะทำประกันชีวิตเพื่อปกป้องอนาคตของลูกเอาไว้ เผื่อถ้าเกิดเหตุไม่คาดคิด เราเป็นอะไรขึ้นมา จะยังมั่นใจได้ว่าลูกยังมีโอกาสเรียนต่อได้จนจบ ข้อที่ สาม แผนเกษียณของตัวเอง วางแผนเกษียณแล้วก็เริ่มออมตั้งแต่วันนี้เลย เพราะระยะเวลาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของดอกเบี้ยทบต้น ยิ่งรู้ตัวเร็วแล้วก็เริ่มวางแผนเร็วเท่าไหร่ นอกจากเงินที่จะต้องเก็บในแต่ละปีจะน้อยลงแล้ว ยังมีโอกาสที่จะบรรลุแผนเกษียณได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ข้อที่ สี่ ปกป้องความเสี่ยงในชีวิตด้วยประกันสุขภาพ ทั้งของตัวเราเองแล้วก็ของลูก เพราะค่ารักษาพยาบาลเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดเดาได้ แล้วก็แพงขึ้นแบบก้าวกระโดดทุกปีเลย ที่สำคัญน่ะต้องทำตั้งแต่สุขภาพดี เพราะจะได้รับความคุ้มครองทุกโรคเลยค่ะ ข้อที่ ห้า ข้อสุดท้ายคือประกันชีวิตแล้วก็ประกันโรคร้ายแรง ครอบครัวไหนที่มีหนี้อยู่ควรจะเลือกทุนประกันให้ครอบคลุมกับหนี้ที่มี เพราะถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมาหนี้ก้อนนี้จะได้ไม่เป็นภาระใคร แล้วก็มีประกันชีวิตที่จะมาจ่ายหนี้แทนเรา ประกันโรคร้ายแรงจะเป็นเงินชดเชยที่ช่วย support ในช่วงเวลาที่เราไม่สามารถทำงานได้ แต่ยังมีค่าใช้จ่ายทุกอย่างเหมือนเดิม นอกจากนี้ถ้าเกิดเป็นโรคร้ายแรงที่มีความซับซ้อน อย่างเช่นจะต้องปลูกถ่ายไขกระดูก ซึ่งการค้นหาหรือการเก็บสเต็มเซลล์จากผู้บริจาคก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากๆ และประกันสุขภาพไม่ได้คุ้มครอง เพราะเป็นการจ่ายให้กับสภากาชาดก็จะมีเงินชดเชยส่วนนี้มาทำให้การรักษามีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็อาจจะหายขาดปกป้องการกลับมาเป็นซ้ำได้ ใครที่ยังมีไม่ครบ ห้า ข้อ ลองเริ่มจากข้อที่คิดว่าง่ายที่สุดก่อนได้นะคะ การวางแผนการเงินไม่ใช่เรื่องของคนที่มีเงินเหลือๆเท่านั้น แต่เป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะต้องทำเลยค่ะ ซึ่งถ้าเห็นตัวเลขปัจจุบันแล้วก็แผนการเงินตามเป้าหมายของคุณแล้วอ่ะ คุณจะสบายใจกับการใช้ชีวิตขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ